ครับเราเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการแล้วครับไฟแดงเอกสุรินทร์ศิษย์พนมทองฝ่ายน้ำเงินเกรเกอร์เกียรติทรงฤทธิ์นะครับนักชกจากสกอตแลนด์คู่นี้มาเวทใหญ่เลยครับหนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์กำหนดห้ายกนะครับ
อ่ะบวกกัน ดูใกล้ๆครับ อ่าเบสิกการชกนี่ถึงจุดนี้ไม่ห่างกันแล้วครับเททิ้งไปเลยครับ
โอ้ยบวกบวกกันครับโอ้ยนี่ครับแม่เดี๋ยวดูแม่ศอกไทยแลนด์กับศอกสกอตแลนด์ใครจะใครจะแม่นกว่ากันครับ นายครับแม่นายนาย อาจารย์สุทัศน์มาเกี่ยวเอวไว้ก่อนครับ
ต่างชาตินี่ปกติจะกลัวศอกนะแต่ว่าเกเกอร์รายนี้นี่กล้าบวกเลยนะครับไม่กลัวนะครับหมัดหน้าแย่ไปเตะเจาะยางเอามาดูนะครับว่าเอกสุรินทร์พยายามจะโต้คืนด้วยแข้งขวานะครับมาชกในเกมตั้งรับไม่ปะทะด้วยตรงๆรู้นะครับว่าอาวุธมวยของเกเกอร์นั้นระยะหลังนับน็อกมาตลอดหนักแรงใช้ได้เลยครับจะประมาทไม่ได้เหมือนกันครับ
ถึงจุดนี้ก็ยังดูไม่ออกนะครับ ว่าใครมีภาษีดีกว่าใครอะครับ ผ่านไปสองนาทีของยกที่สามครับ คู่นี้กำหนดชกห้ายกนะครับต้องผ่อนหนักผ่อนเบาอ้าวโดนศอกซ้ายไปครับจากเอกสุรินทร์ เกเกอร์นี่ก็เป็นประเภทมหาตุ๊กตาล้มลุกครับ อ่ะมามันน่าจะพลาดไปโดนกระจับแต่ว่าเตะกระจับนี่มันไม่ฟลาวนะครับ อ่ะซ้ายเตะมาคืนมา พยายามจะเดินหาหาเรื่องครับจากสกอตแลนด์แม่จะหักหักไม่ล้ม ยกขาขึ้นไหมตีได้ไหม อ่าก็ดูว่าทั้งคู่ก็ เริ่มจะช้าไปเหมือนกันเพราะว่าเปิดเกมตั้งแต่ยกหนึ่งครับ
นี่ครับโอ้แต่ว่าดูครับเปิดเกมเปิดเกมตลอดครับเกรเกอร์โอ้โหในครับจับ ในนี่ก็สู้กับเอกสุรินทร์ได้โอ้โหได้ลุ้นเลยครับเกเกอร์อ้าวนี่ มาไม่สนครับเดินเบียดชิดไปชิดไปนี่ครับซ้ายหน้าซ้ายหน้าเบิ้ลไป เอกสุรินทร์ก็คืนครับอือหือดูมาสมศักดิ์ศรีคู่เอกจริงๆครับ
เปิดเกมตลอดนะครับเกเกอร์ทั้งหมัดทั้งศอกทั้งแข้งออกได้หนักๆแรงๆดูว่าเอกสุรินทร์ก็โดนไปเยอะเหมือนกันนะครับเอาละครับตอนนี้พยายามจะเบียดปล้ำในในนี่ได้เปรียบแน่นะครับแต่ว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าเกเกอร์นั้นโอ้โหแข้งซ้ายหมัดซ้าย แล้วก็หมัดตัดลำตัวนี่ถือว่าหนักแรงพยายามจะเบียดตลอดแล้วครับ
เลือดท่วมไปแล้วครับเลือดท่วมไปแล้วครับน่าจะเป็นเลือดของเกเกอร์ครับบริเวณหลังหูครับเห็นแวบๆอ้าวโดนหมัดเข้าไปครับเอกสุรินทร์อ้าวแยบจ่อล่างไปครับ อ่านี่ถือว่าเป็นคู่มวยที่โอ้โหถูกคู่ครับนี่ครับเตะสะเทือนสนั่นอ้าวสนั่นเมืองเตะมาก็เตะคืนครับ
เออนี่ครับมานักชกจากอับดีนสกอตแลนด์ครับมาเกรเกอร์โอ้ยศอกอีกมานี่ครับ แกโอ้โหสู้จริงๆครับอื
มาดูว่าเอกสุรินทร์มาชกในเกมตั้งรับแล้วก็มีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้นะครับเกเกอร์ดูว่ายิ่งชกยิ่งมั่นใจหรือเปล่า ค่อยๆขยับเข้าไปเปิดเกมเลยครับ
มวยใหญ่นี่ก็ชกกันสนุกนะครับ ขอให้มันถูกคู่ขอให้มันใกล้เคียงครับไม่ว่าจะเป็นกระดูกกระเดี่ยวฝีมือมวยเนี่ยครับยังมองไม่ออกครับอ่าเตะขวามาครับเกเกอร์จากสกอตแลนด์นะครับ เอกสุรินทร์ชื่อก็บอกอยู่ว่ามีหมัด ขึ้นคอได้แต่ว่าตีไม่ได้กรรมการสุทันก็ต้องกดแยกเลยครับ
โอ้โหนี่ครับ ว่าถือว่าเป็นจอมตะลุยเลยครับเกเกอร์โอ้ยอ่ะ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 มามันมันเฉียดเฉียดฉิวไปหน่อยเฉียดฉิวไปหน่อยครับอือหือดู ว่านี่ครับเกเกอร์มาเดินซ้ายหน้ามาอาวุธนำแกเยอะนะครับอาวุธนำแกเยอะครับเกเกอร์มาแต่ว่าอาวุธเด็ดๆนี่หมัดหมัดอือหือดูแข้งซ้ายหน้าทำได้ดีหลายแข้งแล้วครับ
ซ้ายหน้านี้ออกได้หนักด้วยนะครับเกเกอร์ดูว่าเอกสุรินทร์จะไปผ่อนเยอะก็ไม่ได้ผ่อนไม่ได้นะครับตอนนี้นี่สถานการณ์ถือว่ายังใกล้เคียงเหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่ง
อ่าจะไปที่สุรินทร์หรือสกอตแลนด์ครับ แล้วก็นี่ครับ <laughs> ไปอยู่ที่สุรินทร์ครับเอกสุรินทร์ศิษย์พนมทองโอ้โหวันนี้ชนะคะแนนเกรเกอร์เกียรติทรงฤทธิ์นักชกชาวสกอตแลนด์แบบมาสนุกดุเดือดเลยครับ